อุ้ยนั่นลมอยู่นั่นพุ่ม เร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆ เสาล่มครับเสาล่มได้รุ่นครับได้รุ่น
นี่ดึงมานี่พร้อมเลยนะ
อุ้ยดึงมานี่เหรออุ้ยคันงอเลยเนาะ โอ้ โอ้พี่น้องหลังนี่ติดครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมกับพานภูมิมาใส่เบ็ดปลาชะโดครับวันนี้ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่ออกไก่แช่เลือดนะครับเนื้ออกไก่ครับ มักเลือดไว้คืนนึงครับผมเอาลองเปลี่ยนเหยื่อกันดูเนาะหลังจากที่ผ่านมาเราใส่เป็นเหยื่อปลาดุกเป็นครับผมก็ได้ไปสี่ห้าตัวแล้วมั้งนะครับคราวนี้เราเราจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่ออกไก่ดูบ้าง อ่านี่เราพอดีเบ็ดเราเป็นสองตะขอครับสำหรับเสียบปลาดุกก็เลยเสียบเป็น เหยื่อสองชิ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ถึงพื้นเลยครับผมเดี๋ยวจะใส่ยังไงดีถึงพื้นนี่น้ำลึกครับผมปักหัวลงเลยหรือมั้ง ปักลงไปเลย อืม เหยื่ออยู่ยังไงเราก็ไม่รู้แหละข้างล่างก็เป็นไงหนึ่งก็ไม่รู้คือกัน ไม่รู้ว่าลกไหม ปลาบัวครับก็คงจะลกๆนิดนึงแหละพวกบัวเน่าเนาะไอ้พวกการบัวเน่าเนาะ เอาเดี๋ยวมันจมูกดีเดี๋ยวมันหาเจอเองแหละครับปลาชะโดก็จมูกดีนะนะครับได้กินเลือดก็ เดี๋ยวมันหาเอง อ่ะมันมัน <laughs> ไปเรื่อยๆครับสิบเจ็ดหลังครับ ปักไว้อย่างนี้เลยครับตอนในลมในรุ่นเนาะตอนมายามกันตอนค่ำครับ เรียบร้อยครับใส่ง่ายดีครับผม <laughs> ปักเอาปักเอาเลยโอ้พี่โน่หลังนี่ติดครับ บ่ได้มายามวันหนึ่ง ดูครับสภาพ โอ้ยเวลาตอนมายามก็คือบ่กินเนาะ ตึงๆเลย
เดี๋ยวมันหมดหลายเลยนี่เล็บมันยาว
ครับตอนพอเหยื่อผมหมดผมก็เลยไม่ได้มายามเหยื่อเหลือไม่กี่คันเนาะพุ่มเนาะ ก็เลยบ่คุ้มมายามโอ้โหแต่ก็ว่าใหญ่เท่าไรดอกรุ่น
โลกว่ามันบวมไม่เฉย
โลกลัวแล้วครับ นี่ เสียดายครับ คิดว่าจะบ่มีปลากินครับ ตึงๆเลยวันสองวันแหละวันครึ่ง <laughs> เดี๋ยวเสียบเหยื่อเนื้อไก่ไปครับพี่น้องเดี๋ยวตอนค่ำมายามครับ อันนี้เป็นเหยื่อปลาดุกครับที่มันกินนี่ ว่าได้มายามวันเกือบสองวันแล้วครับ
บัดเวลามายามกินไม่ถูกเบ็ด
นั่นเด็กครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนี้ตอนเย็นมายามครับไม่ทิ้งไว้นานเหมือนอันเก่าแล้วไม่ใจป่ากับผมเน่าทิ้ง ตอนเย็น
จานอยู่ไหน
จานอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวสาดเลือดลงไปนิดนึงครับ อืมรอให้มันมีกลิ่นข้าวรอให้มันมาไวๆนะเนาะ ก่อนที่หอยเชอรี่จะกินหมดก่อน <laughs> อีกอย่างนึงก็กลัวหอยเชอรี่กินเหยื่อหมดนี่แหละครับหอยเชอรี่ก็หลายหลายเชอรี่ก็ได้ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่หมดเบ็ดละ เอาละหลังสุดท้ายครับผมใส่หลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนค่ำนะครับ ปักเลยนะครับใส่ง่ายๆเบ็ดเป็นรถนี่
เบ็ดปลารด
ใช้สูตรเบ็ดเป็นรถครับ <laughs> อ่าล้างกระมังเลยนะครับ กินเลือดโอ้ดูเสียงปลามันตีปุ๊บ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 ชะโดแล้วครับชะโดก็ชุมอยู่ครับตอนนี้ อ่ะเจอกันตอนค่ำครับพี่น้องครับ
รอมาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันครับ ไม่รู้จะพอได้ลุ้นไหมนะพี่น้องนะสูตรนี่นะรอชมกับผม สวัสดีตอนค่ำครับพี่น้องท่ามกลางสายฝนครับออกมายามเบ็ดปลาชะโดกับผม มาดูกันครับว่าจะพอได้ลุ้นไหมนะครับก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับสูตรนี่นะ อยากลองดูเฉยๆกับผมโอกาสได้ก็คงจะน้อยแหละครับ หลังแรกครับ มองไปกับเสาฉี่จงโดง ก็คงจะกู้เลยแหละครับ เอากู้เลยครับผม เดี๋ยวได้เหยื่อชนิดใหม่มานั่นแหละค่อยมาลงกันอีกครับ เดี๋ยวได้เบ็ดชุดใหม่มาได้แล้วค่อยมาลงกับผม เดี๋ยวข้างหน้าเราจะใช้เบ็ดชุดจากพี่ชัยยามุยมาศกับเซียนปลาชะโดท่านใดยังไม่รู้จักลองเข้าไปดูนะครับในชัยยามุยมาศกับผมครับแกเซียนปลาชะโดเลยนะครับแกเห็นคลิปของผมแล้วแกก็ทักแชทมาครับแกว่าจะส่งตะขอเบ็ดมาให้มาให้ลองกับผมส่งมาให้ใช้ฟรีๆเลยครับอู้ขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากพี่ชัยยานะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวนี่กู้กลับไปก็ไปเปลี่ยนตะขอเบ็ดเป็นของพี่ชัยยาครับแล้วก็ ค่อยมาลองกันอีกทีนะครับโอ้ไม่ค่อยได้รุ่นเลยครับพี่น้องเพราะว่ามองไปก็คันปักโจโดครับไม่มี ลักไหนล่มเลยครับ เก็บเบ็ดแล้วครับ เหมือนดูเหมือนสูตรนี่อาจจะไม่ได้ผลครับพี่น้อง
น่าจะสำหรับตกอย่างเดียว
เออน่าจะสำหรับกรณีอ่อยแล้วก็ตกเบ็ดฝรั่งอย่างนั้นดอกเนาะครับเนาะอันนี้มันไม่ได้อ่อยเนาะปักกระจายไปทั่วเนาะ มันไม่ได้ผลครับ แต่ก็อยากลองให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาได้ดูครับผมว่ามัน วิธีนี้มันได้ผลไหมอย่างนี้นะ ดูเหมือนจะไม่ได้ผลหรอกครับ แต่ไก่เหลือเลยเนาะ <laughs> ไม่มีหอยมากินจ้ะ
จริง
โอ้ยพี่น้องเสาหายครับ เสาหายครับผม หายไปไหน
ตรงมัดเชือกก็ไม่เห็น
อ้าว หายไปไหนครับ อุ้ยนั่นล่มอยู่นั่นพุ่ม เร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆเสาล่มครับเสาล่มได้รุ่นครับได้รุ่นเลยตักตัวเธอเนาะ
อืม
หลังรองสุดท้ายครับ ยังปักไม่เนียนนี่
นี่ดึงมานี่ห้อมนี่แหละ
อุ้ยดึงมานี่เหรออุ้ยคันงอเลยเนาะ เอออยู่ไหมน้องพี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันเด้อดูกันเด้อหนุนเด้อหนุนเด้อดึงมานี่ อืมผมผมปักลงนี่ครับปักตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตั้งลำเรือแป๊บนึงครับอยู่ไหมน้องไม่เห็นดิน นี่ครับนี่ครับ เออได้รุ่นเฉยเนาะ อู้ อุ้ยเอาเอา
หลุด อีกแล้ว
โอ้โห ดึงมานี่
ดึงไปนู่น
จากนี่ครับ
ไม่คืนหรือเปล่า ไม่คาบวิ่งนี่
นั่นดี ที่กลัวกันอยู่กลัวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันคาบวิ่งนะ
แต่ก็เหมือนรอยติดนะมันพัน
โน่ โอ
แต่มันมีแรงวัด้ไง
ใช่ครับมันไม่มีแรงวัดแรง เหมือนไม่เหมือนเบ็ดฝรั่งเนาะพอวิ่งก็กระตุกวัดอันนี้ก็คงจะลอยลอยลอยตามไปพอปลามันอันนั้นระแวงก็อ่าปลาคายทิ้งวิ่งหนี้เนาะ
รอยติดอยู่นี่
อืม โอ้เนี่ยได้รุ่นอยู่เด้อพี่น้องแต่ ไม่ไม่ได้ตัวเด้อหลังนี้เสียดายครับกินอยู่หลังนี้กินอยู่ ก็ได้ตัวครับ เสียดายน่าจะมีตักตัวให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ <laughs>
ว่าแต่มีตัวนะปกติน่ะจะบึ๊บได้เนาะมันมีกุ้ง
นั่นดิ เสียดายจริงๆ กินอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่ว่าได้ตัวครับเหยื่อเนื้อไก่มักเลือดครับผม อีกอย่างหนึ่งบ่ได้ใส่ค้างคืนเนาะก็ใส่ตอนบ่าย เออตอนเที่ยงนะครับมายามตอนห้าโมงครับผมห้าโมงเย็นนะครับ อ่ะเหลืออีกหลังนึงครับอยู่นู่นเอ๊ะ โอ้เห็นเสาอยู่นึกว่าแต่เสาหาย <laughs> เสาหายได้รุ่นดี แต่บ่ได้ตัว เออ เสียดายครับเสียดาย
อย่างนั้นก็ได้รุ่น
เนาะ อ่ะกูเบ็ดครับอีกอย่างหนึ่ง เสียดายแต่หลังนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่มันกินนู่นน่ะตายลอยอึ่งตึงอยู่นู่น แต่ตั้งแต่เหยื่อใส่เหยื่อปลาดุกแล้วครับ ไม่ได้มาดูวันสองวันนะครับ <laughs> ตายนอนอึ่งตึงอยู่โอ้จะโดนรุ่นโลกว่ามันสองโลดูนะ มาถึงฟังแล้วครับเอาละคลิปนี้ก็ไม่มานครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นการทดลองให้ดูเนาะเพราะว่าก็เห็น เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์มาครับว่าลองเหยื่อเนื้ออกไก่ แช่เลือดหน่อยนะครับเนี่ยเราก็เลยลองให้ดูครับก็เป็นเหยื่อที่หาง่ายๆได้ก็เลยอยากลองแต่สุดท้ายก็ไม่มานครับพี่น้องหรือว่าทำไม่ถูกสูตรตรงไหนก็ไม่รู้นะครับคอมเมนต์มาบอกพันผลกับพันภูมิหน่อยนะครับยังมือใหม่กันทั้งคู่เลยครับเรื่อง ใส่เบ็ดปลาชะโดนี่ <laughs> นะแต่ยังไงฝากกดติดตามไว้ครับพี่น้องเดี๋ยววันหนึ่งต้องประสบความสำเร็จจนได้แหละเหมือนเล็กๆที่เราใส่เหยื่อปลาดุกแหละวันแรกเราก็ไม่หมานด้วยกันครับวันถัดมาโอ้เราซัดสองตัวใหญ่ๆนะพุ่มเนาะ นี่ก็ไม่แน่ครับครั้งต่อไปเดี๋ยวเราหาตัวมาให้ดูจนได้ครับพี่น้องคลิปนี้ไม่หมานก็ต้องขออภัยขอลงนะครับอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าหาอยู่หากินยังว่าเลยเนาะก็ศึกษาเรียนรู้กันไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> เก็บเบ็ดครับผมเดี๋ยวค่อยมาลงใหม่ครับไปเปลี่ยนตะขอเบ็ดครับเป็นของพี่ชัยยาหมุยมาศนะครับ แกกำลังส่งมาให้ครับผมลองดูครับเนาะ แกมืออาชีพดันชโดครับ <laughs>